ให้แม่เปิดสากก่อน
เอายับเข้ามา ยับเข้ามาเอา
ยับเข้ามาใกล้ๆ
เอาซิมเข้าไปไงอ้าม ก็ให้เฮ็ดหนัง
เผ็ดเนาะ
แม่ยังอีกนี่แม่
ขี้กระเดียนหน่อยติ
จะว่าเถอะ
จะลองซิมเบิ่ง
เอาเดี๋ยว
ไปกวนเอาอยู่หลังสวนมั้งหั่นนี่ เอาไปเสียบเบ็ดแม่ เนี่ยปลาดุกนี่สุดยอดเลยนี่
โอ้
มันจะกินไหม
ขี้กระเดียน
กราบสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
จ้า
มื้อนี้อยู่กับแม่ครับ
สวัสดีครับแม่ครับผมโอ้
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
สวัสดีครับหมอแม่ฮะ
จ้า
สวัสดีครับขอเงินก่อนนะ เจ้าสิกินได้บ่ล่ะแม่
บ่ฮู้บ่เคยกินจักเทื่อ
ของเด็กน้อยกินซ้ำนี่บอกว่ามันกินเห็นบ่บอกว่าก็บอกโคกหมูเด็กน้อยบอกปึ้งมันกินน่ะ
เห็นแต่
มันก็คือว่ามาบ้านเฮานะแม่
ใช่มัน
เห็นแต่เด็กน้อยกินเนาะคนใหญ่บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
เอาลองกินเบิ่งมื้อนี้พาแม่มาเข้าคลิปนำพี่น้อง หลายคนบอกว่าพาแม่เข้าน้ำแน่พาแม่เข้าน้ำแน่มื้อนี้สิพาเข้า มึงเป็นจังได
ดมมันกินกับหัวเลยว่า
อร่อย
อันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนั่นบ่นี่เกาหลีหรือมาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลเซีย
ที่นี่
Ghost Pepper เผ็ดแบบผีๆอ่ะเผ็ดพริกที่เผ็ดอ่ะพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ
เผ็ดผี
ทั้งหมด1 ล้าน
สโควิล
1 ล้านสโควิล
โอ้โห
เบาเบิ้ง1 ล้านสโควิล
เราบ่เป็น
เดี๋ยวแป๊บ
สโควิลที่ว่าแปะ
เอายุ้มเลยบ่
มันเป็นหน่วย
บุญเติมยุ้มเลย
เฮ้ยจริงๆมันใช้ช้อนมันไม่ได้หรอก
เว้ย
คือกระเดือนบ่แม่
เนาะ
กินนี่ กินนี่คิดฮอดตอนเช้ากินเด้ว่ะ ต้องกินครับยังไงด้วยแม่
หมู่บ้านเขาก็เสียบท้องไปแล้ว บังเว้นกัน
ดีนะยังมีไข่เอ้า
อ๋อบ่ยังเอาออกก็ได้ไหม เอาออกไปซะมันเป็นในกล่อง
เลือดตนสาดมือบุญเติมได้
เป็นตะเผ็ดแท้
ไปล้างแล้ว
มันคือขยุมขยุม
แบให้พี่น้องเบิ่ง
บ่มันสิแสบมือบ่แม่น
แบมือให้พี่น้องเบิ่งแน่ แบมือ
มาพี่น้องบ่เบาหลาย
อ่ะ
เอาแม่เอาซิมก่อนเอาคำยังไงอะ
ให้แม่เปิดสากก่อน
เอายับเข้ามา ยับเข้ามาเอา
ยับเข้ามาใกล้ๆ
เอาซิมคำยังไงอ้าม นั่นแหละยุ้มเอา
ยุ้มเอาแม่ยุ้มเอายุ้มเข้าไป ยุ้มเข้าไปแม่
มาพี่น้องมานี่ลุย
เอาใส่มือเลย
ไม่คือเสียเสียซาเสียซาเดี๋ยวเป็นยังไง
บุญเติมเอามือเลยบ่
มือดิ
ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่แม่
ผมอยากลองเบิ่งนะอันนี้3 นิ้วนะบุญเติม5 นิ้ว
10 นิ้ว
เป็นยังไงคำแลบ อย่าไปจับหน้าด้วยล่ะ
แม่
เป็นยังไง
แซ่บ
ไข่น้ำพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
บ่ไหวอย่าฝืนเด้อ <laughs> เขาสิว่ารังแกผู้เฒ่าอีกเอ้า <laughs> เขาบอกไง อู้ตายแม่กู เอาใครอ่ะ
โอ้โห
เผ็ดบ่
ป๊า
เอาอีกบ่
เผ็ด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 
สุดยอดเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่พริกเพิ่ม
โอ้ยมันของแท้ด้วย
เนาะ
เขาบอกบุญเติม5 นิ้วเนี่ยผิดแล้ว10 นิ้วแล้วตอนนี้
ขออนุญาต
ที่ไหนมันก็แซ่บอยู่หั่นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำกัน
เอ้า
โอ้เผ็ดเผ็ด
กำลังสิแซ่บเนาะเพิ่นนี่
บอกเบิ่งมาตดบอกห้านี่ ขอสดแล้วครับพี่น้อง เจ้าไห้เฮ็ดหยัง
เผ็ดเนาะ โอ้ยเผ็ด
เผ็ดเลยเนาะ
เผ็ดมา
ธรรมดา
มึงมาพริกนี่มึงเกิดรุ่นกูตัว
บุญเติม
เนี่ย
กินยังก็เป็นตาแสบนะมึงเนี่ยเนาะ คนตัวละเฮ็ดมันสิมันยอมแพ้มันได้ยังไง
มึงเกิดรุ่นพ่อแม่
มันดำๆมันคือบ่เป็นแต่เผ็ดมันคือเผ็ดว่ะ
โอ้ย
น้ำ
เอาน้ำมาเนี่ยครับ กูเริ่มสิ บ่ไหวอ่ะ
โยสิกินทุกไอ้หอมกับบ่ได้ผู้ใดเอาบักผ้าหอมมากินกับเผ็ด
อ่ะ
โอ้ย ท้องให้ท้องหน้าครับ
ท้องห้อง
โอ้น้ำตาไหล
ให้เฮ็ดหยังอยู่นี่
อันเผ็ด
ว้าย
เดิม
เคยเห็ดไป 2-3 เทื่อแล้วเนาะพี่น้อง กินเทื่อใดก็เผ็ดคือเก่า เศร้าบ่ได้
ใส่กับหอมมาค่ะนี่ พอละ ไอ้
สู่เขาสู่เขา มันคำเนี่ยบ่ได้มัน
ข้าวนึงนะพี่น้องมันเผ็ด มันเศร้ากับบ่ได้นะ มันเศร้านี่คือเผ็ดเลย มันเติมมึงไม่เผ็ดไม่อะไรเลยเหรอ
เผ็ดอยู่แต่กูเก็บอาการแป๊บนึงไม่ได้หรอกกูแอคอยู่ไหนไหมกูแอคนั่งแอคแอคตายห่าตอนนี้รู้เปล่าไอชิบหาย
แมง
เป็นไงแม่
เผ็ด เผ็ดได้ใจป่ะ
ออกหัวเลย ยุ่มเอา โทษด้วยพี่น้องเรื่องมันเผ็ดแห้งอีดี ขอโทษครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางไกล ต่างประเทศก็มีได้
เป็นไง
เอาไปให้มันใหญ่ก่อน สวัสดีพี่น้องทางไกลนั่นนะต่างประเทศ พี่น้องต่างประเทศเพิ่งเดี๋ยวมาร่วมกินน้ำ มีโอกาสได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้เผ็ดแห้ง
ไอ้ขอน้ำเนี่ยคุก
เดี๋ยว
จักซ่าซีมี จักมาม่าเผ็ด
อิ่มว่ะ อิ่ม
ย่อมแต่บุญเติมเนี่ยมันกินได้ยังไงวะ
อิ่มแล้ว อิ่มมากเลยมั้ง
เหงื่อ พออิ่มเลย
อิ่มว่ะ
บุญเติมมาเบิ้ง เมาไปเมาไปสุดท้ายไง
เมาบ้าอิ่มแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
มึงเมาบ่
มึงเมาซะ
เก่งสยามเลยเก่ง
เอาเลย
เอาเลย
อ่ะ โทษเด้อพี่น้องเด้อ
เอาละ
มึงเติมนะไป
โทษเด้อพี่น้องเด้อ
เอาดีวะ
เสียบท้องวะ
หานิ้วเด้อ
เผ็ดบ่แม่
เผ็ด
เปิด เก่ง
แม่ง
รถโรงพยาบาลมารอเลยเด้อเก่ง
เอาเลย มันเผ็ดมันออกมาปาก
เออหมด
เบิดอีหลีพี่น้อง
เก่งนักจบ ไข่เลื่อนแป๊บนึง
ขอโทษนะครับ เอาน้ำบ่แม่
พอ
หืม
พอแล้ว
โอ้น้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตก
ถ่ายด้วยเถอะ
มันหยุดบ่ได้ อ่ะ
เออ
เบิด
มา กันแสบท้องพี่น้อง มันต้องกินนม นมจืด
บ่ หำ
กินนมจืด น่ะ
นม
Thank you หลายๆเด้อ
แก้เผ็ด
โอ้คือเป็นตาหักเนี่ย เปิดให้แม่กินพร้อม
ธนาคารส่วนตัวตัวนี้
เฮ้อ เออเออ อ่ะ เบิ่งอ่ะ
นมจืดพี่น้อง
กินนมจืดแก้เผ็ด
โอ้ขอโทษครับ
มึงหักเลยกูรถ เออป่ะมีแห้งขึ้นอยู่
มันบ่แสบท้อง เอาบาดนี้
เดนมาร์กต้องเขาแล้วด้วยครับ
อยู่ได้แล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ เฮ็ดตาม FC มันขอเด้อครับเอาแม่เขานำเอามาม่าเผ็ดอีกแน่ว่าซั่นเอาจัดให้ บาดนี้
เฮ็ดบาปแล้วครับ
เอา ไปเอา
ไป
อิ่มแล้วเอาครับผมคลิปนี้กับพ่อใบสำนีนะครับอยากให้เฮ็ดชิมหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ มื้อนี้ก็สิกล่าวคำลาเด้อครับโชคดีไม่ใช่สบู่ทุกคนเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ
เผ็ดเนี่ย
ลุกลุกลุก
เผ็ด